กลับมาอีกครั้งนะครับหนึ่งปีมีเพียงหนึ่งครั้งเท่านั้นนะครับน้ำผึ้งป่าภูพานน้ำผึ้งเดือนห้านะครับนำมาทำน้ำผึ้งมะนาวเหมาะมากนะครับคุณประโยชน์ของน้ำผึ้งเดือนห้าปรับสมดุลร่างกายมีแร่ธาตุต่างๆเช่นฟอสฟอรัสแคลเซียมเกลือแร่กรดอะมิโนจำเป็นนะครับรวมถึงสาร antioxidant และวิตามิน บี ซี แร่ธาตุซ่อมแซมส่วนสึกหรอบำรุงเลือดนะครับชะลอความเสื่อมของเซลล์และเป็นยาอายุวัฒนะทำให้ร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงอายุยืนยาวนะครับโปรโมชั่นพิเศษนะครับซื้อน้ำผึ้งป่าภูพานเจ็ดร้อยมิลลิลิตรสามขวดนะครับเพียง พัน บาทเท่านั้นนะครับราคานี้ยังไม่รวมค่าจัดส่งแถมฟรีนะครับ Organic Wolffia Freeze Dried Superfood High Plant Based Protein นะครับราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับผำสาหร่ายน้ำจืดขนาดจิ๋วที่ถูกจัดให้เป็น superfood ระดับโลกเพาะเลี้ยงในฟาร์มปิดนะครับสะอาดปลอดภัยมาตรฐานออร์แกนิกนำมาเข้ากระบวนการ freeze dry เพื่อควบคุมคุณค่าอาหารนะครับและให้รสชาติเหมือนเดิมสามารถนำมาประกอบอาหารเมนูสุขภาพทั้งเครื่องดื่มอาหารคาวอาหารหวานทานง่ายรสชาติอร่อยไม่เหม็นเขียวโปรตีนสูงโรยหน้าสลัดโจ๊กซูชิแซนด์วิชโคสลอ energy bar เบเกอรี่พิซซ่าแกงผำไข่เจียวยำไข่ผำนะครับหรือน้ำปั่นสุขภาพสนใจนะครับสั่งสินค้าได้ที่เบอร์โทรหรือ add ไลน์ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง ห้า ศูนย์ เจ็ด หก หก คุณหนึ่งนะครับบทระบุมาจากช่อง ArjarnSek ห้าจุดศูนย์ จะได้ราคาโปรโมชั่นพิเศษนะครับให้แจ้งชื่อที่อยู่เบอร์โทรติดต่อผู้รับและทักไลน์เพื่อแจ้งยืนยันออเดอร์ด้วยนะครับต้องขอขอบคุณนะครับทุกการสนับสนุนจากทุกท่านนะครับมาณที่นี้ ก็เป็นไปตามคาดการณ์นะครับทุกประการทีเดียวนะครับเรื่องของปัญหาเพดานหนี้สหรัฐนะครับซึ่งเคยจำกัดอยู่ที่ประมาณ สามสิบเอ็ดจุดสี่ ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับแรกๆก็ดูทีท่านะครับยึกยึกยักยักนะครับว่าจะไม่ปรับขึ้นนะครับจะทำนู่นนี่นั่นนะเพื่อจะควบคุมเพดานหนี้นะครับแต่ผมเคยคาดการณ์ให้ฟังแล้วว่าในที่สุดนะครับผมเชื่อ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยว่าเดี๋ยวก็แก้ขยายเพดานหนี้สหรัฐให้ขยับสูงขึ้นไปอีกนะครับมันเคยทำมาแล้วเนี่ยในช่วงปี สองพัน เนี่ยโอ้โหทำกันอย่างชันทีเดียวนะดูกราฟทางขวามือจะเห็นชัดเจนนะครับอันนี้ไม่ใช่เรื่องแปลกเลยเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าการที่จะไม่ขึ้นเพดานหนี้เนี่ยแปลว่าอะไรครับจะต้องไปตัดหั่นค่าใช้จ่ายต่างๆของภาครัฐซึ่งเขามีสวัสดิการต่างๆมีภาระค่าใช้จ่ายต่างๆอยู่แล้วนะมันมันโยงประเด็นเรื่องของสังคมการเมืองนะครับซึ่งเป็นเรื่องละเอียดอ่อนเพราะนั้นนี่ยากนะครับจนมันจึงครับถ้าจะบอกว่ามีหนทางเดียวเลยก็ว่าได้นะคือต้องขยายเพดานหนี้สหรัฐต่อไปอีกนั่นเองนะครับ แล้วผมก็ต้องเตือนกันก่อนนะครับว่าไม่ใช่ว่าขยายเพดานหนี้สหรัฐแล้วทุกอย่างจะราบรื่นนะครับ อาจจะนะผ่านไปอีกเปราะหนึ่งแต่ระวังนะครับเมื่อเขาบอกนะว่าเอาอยู่นะไม่มีอะไรน่าห่วงกังวลนะทุกอย่างอยู่ในควบคุมจัดการได้นี่แหละครับคือคำที่จะทำให้คนน่ะรู้สึกผ่อนคลายสบายใจแล้วอยู่ๆก็โครมนะครับ Crash ลงมาได้นะต้องระมัดระวังเพราะด้วยส่วนตัวผมมองเห็นว่าในปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ยยังไม่พ้นนะไปจากวิกฤตเศรษฐกิจการเงินนะครับยังไม่มีสัญญาณการฟื้นตัวทางเศรษฐกิจที่ชัดเจนความเปราะบางทางเศรษฐกิจการเงินสหรัฐและโลกยังคงแฝงอยู่นั่นเองนะครับก็เตือนกันนะครับระวังนะครับเมื่อเขาพูดว่าเอาอยู่ไม่มีอะไรน่าห่วงกังวลทุกอย่างอยู่ในควบคุมจัดการได้แล้วก็โครม Crash ลงมานะครับอันนี้ต้องระมัดระวังนะเพราะหลายคนเนี่ยนะคิดว่าเหมือนสบายใจอ่ะนะดูเหมือนทุกอย่างว่าก็ไม่มีปัญหานี่จัดการได้ใช่ไหมทำนู่นนี่นั่นได้หมดนะไม่มีอะไรน่ากังวลหรอกเอาอยู่นะลักษณะแบบนี้แหละครับทำให้คนเนี่ยนะเขาเรียกว่ามันมีความประมาทแฝงในตอนที่รู้สึกแบบนี้แหละนะที่มันมีความประมาทแฝงนี่แหละครับนะที่บรรดาผู้กุมอำนาจเนี่ยนะทำให้ผู้คนสบายใจนี่แหละครับแล้วความเปราะบางที่มันแฝงอยู่เนี่ยมันก็ทำให้ระบบเนี่ยโค่นลงมาได้นะครับระวังให้ดีนะครับมันเคยเกิดขึ้นในช่วงปี สองพัน นะฟองสบู่ ดอทคอม เคยเกิดขึ้นในปี สองพันแปด Great Financial Crisis นะวิกฤตการเงินนะถดถอยครั้งใหญ่ Great Recession ในปี สองพันแปด มาแล้วนะครับมันระมัดระวังให้ดีนะครับถ้าเขาบอกเราเมื่อไหร่ว่าเอาอยู่นะไม่มีอะไรน่าห่วงกังวลนะทุกอย่างมันอยู่ในควบคุมจัดการได้สบายใจได้เนี่ยต้องระวังนะครับนะมันมีโอกาสที่คืออยู่ๆเนี่ยนะครับก็ไม่รู้ว่ามันมาจากทิศทางไหนอ่ะนะอยู่ๆก็โครมลงมาเนี่ยนะไม่ว่าจะเกิดเป็น Big Crash สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะหรือจะเกิดเป็นเอ่อ The Bust นะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ร่วงเพลลงมาเลยเนี่ยนะไม่รู้มาจากทิศทางไหนก็ไม่ทราบหรอกครับนะที่ผมเคยบอกให้ฟังแล้วว่าเอ่อคือคนเราเนี่ยมองแตกต่างกันได้นะอย่างผมได้มองเห็นแล้วมันเอียดอาร์ตเอียดอาร์ตนะมันมีความเปราะบางอยู่นะจากการเขย่าเนี่ยนะเอียดอาร์ตเอียดอาร์ตเอียดเอียดเอียดเนี่ยมันมีสิทธิ์จะคลืนลงมาได้แต่บางคนบอกว่าไม่เห็นได้ยินเสียงอะไรเลยนะนั่นก็แล้วแต่แตกต่างมุมมองกันไปนะครับเพราะผมก็พยายามอย่ามองนะสิ่งต่างๆตามนั้นเป็นจริงมากที่สุดแล้วกันนะเพราะฉะนั้นอาจจะร่วงเพลลงมาก็ได้นะเป็น The Bust แปดสิบเปอร์เซ็นต์ หรืออยู่ๆเนี่ยนะมันก็หายวับไปเลยเหมือนกับระเบิดอะฟองสบู่แตกระเบิดออกนะ The Burst เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็หายวับไปเลยนะก็เกิดความแตกตื่นก็เป็นไปได้นะครับนะอะไรอะไรที่คนรู้สึกว่าเอ้ยมันผ่านไปแล้วมันสบายใจได้ก็เห็นแตกต่างกันไปนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ